สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ห่วงที่สองเอ้ยโยกจมูกครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้โหฉลาดด้วยแก้สถานการณ์ได้ดีห่วงที่สาม นี้เป็นสองสายพันธุ์ด้วยกันมาจากสองทวีปเลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับแมวน้ำของเราตัวแรกทางด้านซ้ายโยก นี่เอวไม่ดีไม่ใช่ปัญหาเลยครับแหมครับโยกที่ลำคอครับไม่เป็นอันตรายเหมือนที่แมวน้ำเรา
กรรมการมันหัวเราะมากเราก็จะได้บอกเขาว่าเรามีกระบวนการการทำธุรกิจตัวจริงอะมาวางแล้วก็ค่อยๆค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกอะไรเงี้ยครับ
นี่แหละ